วีนาแบบชนะขาด สว่างวาบ อ่าชื่อวีนาปวีนาชื่อตอนที่ออกมาชุดไทยคือชื่อวีนาปวีนาสว่างวาบ เธอสปามเลิศแล้วนี่สปามเขาให้เลือกชุดด้วยสปามไฟขอชุดขาวสปามบอกว่าสปามขอชุดขาวเลยต้องขาวเท่านั้นเนี่ยสปามบอกว่า อ่า นะสปามขอชุดขาว ออกมาวีนาแบบทุกคนอึ้งอ่ะเฮ้ยลูกสาวสวยขึ้น สวยขึ้นสวยขึ้นกว่า กว่ารอบแรกคราวนี้แอนตี้เริ่มเงียบแล้วเว้ยลูกสาวสวยขึ้น จากนั้นประกาศเข้ารอบสิบสองพอสิบสองปุ๊บก็ตอบคำถามมาทีละคนดูเธออ่ะคนที่เป็นเมืองตัวเต็งช็อตไมค์ค่ะพอช็อตไมค์ปุ๊บเราก็จะเอาแล้วใจตุ้มๆต่อมๆละช็อตไมค์ตัวเต็งตัวที่สองช็อตไมค์ค่ะตัวเต็งคนที่สามไม่ขอบอกว่าใครนะที่เราเรียกว่าเต็งตัวเต็งคนที่สามตอบสั้นไปค่ะเอาละเว้ยเอาละเว้ยถึงลูกสาวแล้วเว้ยถึงลูกสาวแล้ววะพอลูกสาวตอบปุ๊บโอ้โห สงขลาตอบดีแล้วลูกสาวเราก็ตอบดีแบบโอ้โหแบบ จะร้องไห้เธอแบบแม่งมันมากอ่ะมันมากเลยลูกสาวเราตอบดีปุ๊บ แอนตี้เงียบเลยค่ะจากแอนตี้ตอนแรกวือร้อยพอชุดขาวมาวือสิบ พอลูกสาวเราตอบถามแอนตี้เงียบ เงียบไม่พอประกาศเข้าห้าจ้ะ แอนตี้หายไปเลยค่ะแอนตี้หายไปค่ะพอประกาศเข้าห้าปุ๊บลูกสาวเราตอบดีข้อมูลดีแอนตี้เริ่มมาเสียงสั่นไปนิดนึงทั้งที่ข้อมูลดีสุดไม่เกี่ยวเสียงสั่นไม่เสียงสั่นข้อมูลดีสุดคำถามเข้าทางวีนาตอบได้รอบห้าคนเราแบบ yes ตอบได้นะเรามั่นใจว่าตอบดีสุดแล้วก็มีคนหนึ่งที่ตอบดีคือน้องหญิงน้องหญิงเนี่ยหาอาจจะไม่ได้มากมากมายนักแต่น้องหญิงน้องน้อง อ่า น้องหญิง อ่าทัดใจ จากนั้นเข้าสอง เข้าสองเสร็จตอบปุ๊บอ่ะมีการวือจบ เรื่องราวเป็นแบบนี้ฉะนั้นวันนี้เราต้องมีความสุขกับเราสอบได้ที่สองจ้า ดีแล้วแม่จี้มันซื้อทุเรียนมาให้ลูกหนึ่งก็เลยคืนดีกันมาแล้ว นะเราสอบได้ที่สองจ้าเธอนักเรียนมีเจ็ดสิบเจ็ดคนลูกสาวเธอสอบได้ที่สองค่ะและยังไม่ได้สอบ final ค่ะอันนี้คือสอบกลางภาคเข้าใจกลางภาคไหมคะเดี๋ยว final จะวันที่ยี่สิบสามได้ที่สองค่ะเก่งแล้วค่ะ ถูกไหมคะ ถูกไหมลูกสาวเธอได้ที่สองค่ะสอบกลางภาคเดี๋ยวไป final วันที่ยี่สิบสามลูกสาวเธอจะได้ที่หนึ่งจ้าเขาก็ต้องไปอ่านหนังสือเพิ่ม เธอแล้วถ้าวันนี้ลูกสาวเธอไม่เข้าห้าเธอจะเสียใจกว่านี้หรือได้ที่สี่ค่ะลูกสาวเธอได้ที่สองค่ะชนะเจ็ด ดูว่า เราจะไม่พูดเรื่องคำตอบคะแนนเท่ากันแล้วพอแล้ว พอแล้วเราต้อง happy แล้วใครมานั่งนอนไม่หลับลูกสาวที่หนึ่งโอ้โหตลกนะฉันพอแล้วเธอถ้าวันนี้ฉันได้กลับโรงแรมนะเธอถ้าวันนี้ฉันได้กลับโรงแรมนะ พอดีฉันนะต้องกลับบ้านเพราะพรุ่งนี้มีงานเนี่ยฉันกำลังมาขึ้นเครื่องบินฉันน่ะจะเดินเชิดหน้าอย่างเงี้ย ฉันเจอใครก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ที่สองเราโอเคแล้วอะไรเงี้ยจริงถ้าฉันไปเดินใครเจอใครฉันก็อย่างเงี้ยเธอคิดว่าฉันจะเดินหน้าอย่างนี้ไหมเออลูกสาวได้ที่สองอ่ะ ตลกอ่ะเราก็ต้องแบบเชิดถูกป่ะเออถูกไหมนั้นพวกเธอเชิดไหมไม่เชิดมัวแต่คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตลกถูกป่ะเออนะตลกอะไรเงี้ยอย่าไปสนใจเท่านี้ฉันกลับโรงแรมก็โอเคน้องเดียวดีใจด้วยนะ แล้วก็ดีใจกับวีนาน้องหญิงแล้วก็อุตรดิตถ์ด้วยนะเราได้ที่สองเราโอเคแล้วเก่งแล้วจบ อืมเพชรน่ารักมากทักที่งานสวัสดีครับเก่งแล้วเราต้องภูมิใจพราววีนา ฉันยังเสียดายเลยฉันไม่ได้อยู่เจอน้องฉันออกมาตอนจะสี่ทุ่มตอนประกาศผลนั่นแหละ ทำไมสปามตัดสินใจเพราะว่าผมที่น้องทำไม่เหมาะกับชุดไทยไง ผมที่น้องทำมันแสกกลาง มันเหมาะกับชุดราตรีเพราะว่ามันมันปิดไหล่มันไม่หวานไงแต่พอเปลี่ยนชุดไทยเราก็ต้องหวานหวานสปามก็ตัดใจเปลี่ยนเลย เปลี่ยนปับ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 สปามช่วยมาสมองพี่เอสหนูว่าเกือบจะแบบเกือบจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วแล้วหนูแอบใจบางอย่างอะไรเงี้ย ไม่ต้องวือแล้วเรื่องคะแนนเท่ากันไปเถอะสู้สู้สู้โอ้ยพอเถอะมันคือการกีฬา มันคือการแข่งขัน อืม นะอ่ะอีนี่มาอีกแล้ววีนาไม่เหมาะฟาร่าตอนแรก อืมพอแล้วจบเอาเป็นว่าได้ที่สองอะพอใจยังไม่พอใจใช่ไหมต้องให้วีนาได้ที่หนึ่งเท่านั้นใช่ไหม หืม ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นใช่ไหม ได้ที่สองไม่พอใจหรอ เราต้องพอใจแล้วเราได้ที่สองแล้ว ถูกปะ หวัดดีโฮมเมด นะ พอใจค่ะ ถูกไหมลูกสาวเราจับมือแล้วถูกปะ แล้วคนที่เธอแบบว่าเออแบบแข่งขันด้วยเขาก็ไม่ได้ แหมถูกปะอืมไม่อยากจะพูด เราต้องภูมิใจเธอไม่อมยิ้มหรอเราได้ที่สองอ่ะอืมเธอไม่ดีใจหรอเราต้องดีใจสิเราต้องพอใจทุกผลงานถูกไหม และได้รางวัลเยอะสุดวีนาได้รางวัลเยอะสุดได้ที่สองตอบคำถามดีสุด แบ่งๆกันไปใช่ เธอเธอใช้วีนาได้คนเดียวเลยเหรอ ได้ควีนออฟภูเก็ตแล้วก็ได้มงใหญ่ด้วยเหรอโอ้ไม่มีใครประกวดด้วยแล้ว เป็นพี่พี่ก็ไม่ประกวดแล้วหลายคนเขาก็โวยวายแล้วอืม ถูกไหมกำลังสวยแล้วได้ที่สอง <laughs> ใช่ใช่แม่ชีบอกว่า แม่ชีบอกว่าจะเล่าเลยแม่ชีฟังบอกว่า ชีชี ชีชี จะเล่าตลกไอชีป่ะเราก็ปรับถูกกันมาเราก็ไม่ได้คิดว่าเราอะ จะมงอะไรหรอกวันนี้เราก็รู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดใช่ป่ะ ไอชีบอกว่าฉันบอกว่าชีชีเท่าเนี้ยลูกสาวเราไม่เข้าห้าแกทำไงวะไอชีบอกไงวะไอชีบอกหนูจะเดินไปโวย หนูจะเดินไปโวยหนูจะเดินไปทุบโต๊ะว่าทำไมลูกสาวหนูไม่เข้าห้า แต่ถ้าวันนี้ลูกสาวชี่ speed รอบสิบสองคนไม่ได้ก็ตุ๊บนะคะชี่อยากจะบอกชี่ไปโวยก็เท่านั้นแหละเขาตัดสินหน้างานค่ะฝากบอกแม่ชี่ด้วยว่าไอ้ที่บอกว่าถ้าลูกสาวไม่เข้าห้าแล้วจะเดินไปโวยอ่ะช่วยดู speed ลูกสาวด้วยนะจ๊ะแต่เผอิญลูกสาวเธอ speed ได้เลยเข้าห้าถ้าลูกสาวเธอ speed ไม่ได้ก็ตกรอบเหมือนกันจ้า พิชชี่อย่าคิดจะโวยอย่างเดียวนะจ๊ะดูความสามารถลูกสาวเผอิญความสามารถลูกสาวเธอดีจบ ถูกมาอิชิบอกหนูจะเดินไปโวยไอ้ที่ขายมะม่วงทั้งหมดอ่ะหนูจะบอกภูเก็ตว่าเอาคืนมาเลย มันพูดจริงๆว่าบอกว่าหนูไม่สนใจลูกสาวหนูต้องเข้าห้าถ้าสมมติลูกสาวหนูไม่เข้าห้าหนูจะไม่บอกเลยไอ้กัมมี่มะม่วงที่ขายอ่ะลูกสาวหนูขายไปจนหมดตะกร้านะ มันพูดจริงนะบอกว่าหนูไม่ยอมอะไร แต่เธอทีกลับกันสมมติลูกวีนาเออเออภูเก็ตภูเก็ตเป็นเมืองที่อ่าสร้างการท่องเที่ยวดีที่สุดและเนี่ยเขาก็ให้ตุ๊บค่ะชี่เขาก็ให้ตุ๊บค่ะอย่ามั่นค่ะชี่ชี่อย่ามั่นอย่ามั่นว่าลูกสาวต้องเข้าห้าลูกสาวต้องประจักษ์ก่อนค่ะต้อง speed รอบสิบสองดีคนค่ะพิชชี่เธอไปโวยเขาก็จะปามะม่วงใส่หน้าเธอนะคะแต่เผอิญลูกสาวเธอทำได้ดีก็เลยเข้าห้านะจ๊ะพิชชี่ ปรบมือให้ รักลูกสาวได้แต่ต้องดูความสามารถลูกสาวในนี้ลูกสาวเธอความสามารถดี <laughs> ขำดีไอชี่มันก็แบบว่า ไอฟินบอกว่าวันนี้ลูกสาวจะมงไหมเนี่ยถ้าไม่มงไม่อยากมาเลย ไอฟินบอกอยากกลับกรุงเทพแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตลกพวกมันตลกรักลูกสาวกันตลกตลก ส่วนพี่เอสอะพี่เอสจะมองว่าให้วีนาทำให้ดีที่สุดถ้าวีนาพลาดเพชรก็จะกลับไปให้เขาได้เรียนรู้ไม่ว่าจะรอบสิบสองรอบห้าก็ตาม พี่รู้สึกว่าพี่ก็คงจะไม่บอกเขาว่าวีนาแย่หรือวีนาไม่ดีพี่คิดว่าคนทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้เขาทำดีมาทุกรอบทำดีแต่รอบ speed ทำดีตั้งแต่รอบ White Pearl รอบเดินแฟชั่นโชว์เมื่อวานรอบชุดน้ำเขาก็ทำดีพี่จะเก็บเกี่ยวสิ่งดีเขาฉะนั้นใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาพลาดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่อ่ะจะไม่มีทางที่จะตำหนิติเตียนเขาพี่จะชื่นชม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่วีนาทำได้ เธอวีนาทำดีทุกรอบ ช่วยกลับไปมองแต่วันแรกนะจ๊ะวันที่สามสิบวีนา speed วีนาชนะ speed วีนาชนะทั้งการแข่งคู่และ speed เป็นไวรัลหลายเพจให้วีนาชนะว่ารอบชุดไทยวีนาอาจจะไม่ได้ชนะแต่วีนาติดใน top three top three ที่สวยถ้ามีการเลือกชุดวีนาอยู่ top three ถือว่าโอเคหนึ่งสาม White Pearl ชุดวีนาลงมาปุ๊บทุกคนไม่ต้องแข่งแล้ว White Pearl ชุดสวยมากหน้าผมสวยมาก present ดีมาก ต่อไปแฟชั่นโชว์ชุดจากไมเคิลซิงเกิลเดินออกมา ปังถูกไหมถูกไหมครับ เมื่อวานชุดว่ายน้ำรวบตึงหางม้า เลิศสุด วันนี้รอบสิบสองคน speed เลิศสุดตีคู่มากับ สงขลาเลย รอบห้าคนก็ดีแล้วทำไมเธอถึงไม่ชื่นชมอ่ะ อืม แล้วทำไมเธอถึงไม่ชื่นชม ทำไมเธอถึงไม่รู้สึกเก็บเกี่ยวสิ่งดีถูกไหม ถูกไหม ฉันภูมิใจกับภูเก็ตที่สระบุรีไม่พลาดเลยชุดสวยทุกชุด เธอทีมเก่านั่งข้างฉันฉันอยากจะเดินไปบอกเขาว่าเป็นไงหลังชุดตูสวยไหมแหมมั่นเหลือเกินนั่งข้างกันเลยไว้ทีมเก่าอะนั่งข้างเลยอยากจะบอกแล้วชมตัวเองอยู่นั่นแหละว่าตัวเองสวยชุดตัวเองอะใช้ไม่ได้สักชุดเลยใช่ป่ะฉันอยากจะเดินไปบอกเขาเลยอะแต่ฉันจึงบอกว่าบางทีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาทำดีเก้าสิบเก้าทำไมเราถึงไม่มองข้อดีของลูกเรา ลูกเราทำ ลูก ลูกเราไม่ใช่ภูเก็ตค่ะลูกเรา ทำให้เราภูมิใจอะทุกครั้งที่ขึ้น stage อะ ทำไมเธอถึงเราถึงไม่ภูมิใจเธอฟังนะยกตัวอย่างเช่น speech ดีไม่ต้องใจเย็นกับภูมิบล็อกภูมิก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องภูมิใจถูกไหมเราต้องภูมิใจถูกไหมเราต้องภูมิใจวีนาทำดีทุกรอบเลยอะวันนี้เธอเข้าไปในไลฟ์สดอะเธอไม่ควรบอกว่าวีนาทำไมวีนาตอบคาสิโนทำไมวีนาถึงตื่นเต้นเธอไม่ควรพูดแบบนี้ถ้าเกิดน้องผิดพลาดอะไรน้องก็จะไปเรียนรู้และบอสก็ชมแล้วนั้นเธอต้องบอกว่าวีนาเก่งมากเลยลูกรอบสิบสองคนตอบดีมากรอบห้าคนตอบดีมากเดินสวยมากเลยลูกรอบผ้าไทยเจิดจรัสมากเธอต้องชื่นชมสิ่งดีของเขาสิ่งดีเก้าข้อในสิบข้อเราต้องชื่นชมถูกไหมเราอย่าไปแบบ อย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ย ถูกแล้วอ่ะบอสชมแล้วทุกคนชมแล้วเธอว่ายังไง เป็นไงล่ะตอบดีมากมองกันไกลดีทุกรอบเป็นไงบอสชมแล้วเธอยังไงอยู่เธอไปติงบอสมาว่าบอสคิดผิดค่ะบอสคิดผิดค่ะเวลาตอบไม่ดีไม่ดีเธอไปเธอไปติงบอสดีปะ <laughs> ถูกมาสำหรับเพชรถ้าเพชรมีลูกอ่ะวันนี้เพชรจะกลับบ้านด้วยความสุขหูไม่วีนาเก่งจังวะรอบสิบสองคนเธอที่ฉันรู้สึกว่าวีนาชนะตัวเก่งหลายๆคนที่แบบมาแรงมากอะตัวเก่งหลายคนเขามาแรงมากบางคนสวยมากวันนี้เธอบางคนออกมาหูสวยจังเลยแต่วีนาตอบขาดแล้ว ชิงเข้าห้าเลยอะเธอแบบเหมือนมาวิ่งแล้วเข้าห้าเลยอะเธอ ถูกไหมเธอไปวือกับบอสดิเธอไปวือกับบอสดิ บอสคะเออประมาณว่าคำตอบนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะอะไรเงี้ยสมมติเธอไปวือกับบอสดิอะไรเงี้ย ฉะนั้นวิธีการของเราก็คือการที่เราต้องอยู่กับความสุข อยู่กับความสุขเรามีความสุขไหมล่ะทำไมวันนี้ถึงไม่มีความสุขถูกป่ะเออทำไมคนที่เขาตกรอบไปเขาจะมีความสุขกับเราก็ได้เพราะเราหมดแต่คิดอะไรที่มันลบๆถูกไหมงั้นเนี่ยถ้าในไลน์นี้เพชรขอไม่รับความลบนะมิลาโน่วันนี้เพชรจะรับสิ่งบวกอ่ะอืมรับสิ่งอะไรบวกๆแบบพี่จะคุยแบบรอบนั้นรอบนี้มานั่งคุยเรื่องอะไรวีนาได้ที่สองชนะต้องเจ็ดสิบห้าคนอ่ะ เออ วีนาไลฟ์แล้วหรออ่ะไปดูวีนามาวีนาไลฟ์แล้วหรอไลฟ์หรือยัง น้องอะไรหรือยังลูกสาวเก่งมากแล้วเธอ เพชร save ไลน์นะคะภูมิใจมาก <laughs> ใช่เราต้องภูมิใจ เธอลูกสาวเราสอบได้ที่สองเลยนะ ลูกสาวเรารอบสิบสองคน speech แบบโอ้ยข้อมูลลดมากกลับไปดูเลยเธอข้อมูลลดมากรอบสิบสองคนรอบห้าคนเขาตอบดีเป็นคำถามสดๆอ่ะเธอเอาเลยป่ะ อ๋อวีนาสัมภาษณ์อยู่ใครบอกวีนาไลฟ์เขาไลฟ์สัมภาษณ์ไม่ได้ไลฟ์เขาถ้าไลฟ์เขาค่อยไปนะดีแล้วเธอผมว่าเก่งมากกล้าที่พูดเรื่องคาสิโน ก็ดีเป็นไวรัลไงมีเรื่องให้ talk มองมุมบวกมีเรื่องให้ talk อะไรที่มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยมันจะ talk อะไรที่ดีเริ่มมันไม่ talk จบ เธอว่าน้องไม่เก่งหรอ ถูกไหมทีมสับรีเราทำมาถึงทุกวันนี้เราไม่พลาดเลยนะพรุ่งนี้ปล่อยจอยนะเธอ after party อ่ะไม่ต้องเยอะสงสารน้องให้น้องใส่แบบสบายๆปล่อยจอยปล่อยจอยฉันให้น้องเลือกชุดเองแล้วเดี๋ยวนี้อยากเลือกอะไรใส่ไปเลยปล่อยจอยมันผ่านเรื่องชุดสวยมาเยอะแล้วเธอเอาจริงวีนาเนี่ยทุกคนรู้หมดแล้ววีนาสวยชุดสวยเป๊ะพรุ่งนี้ปล่อยจอยเธอก็ไปฉีดเธอก็ไปแบบไปฉีดยาวีนาดิใส่วิกเลยลูกใส่หัวออฟโฟสีชมพูเลยลูกอะไรเธอไปฉีดยาแต่งทองกวาวเลยลูกเธอไปฉีดยา <laughs> ส่วนทีมสวัสดีก็เตรียมชุดให้ส่วนน้องจะเลือกชุดไหนก็แล้วแต่เขาไปเพราะว่า มันมันผ่านมาแล้วว่า ประกวดมาตั้งแต่วันที่ห้าจนวันนี้วันที่สิบสิบเท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ อะไร ตอนนี้สิบสี่เนาะสิบสี่วันเก้าวันอ่ะวีนาสวยทุกวันเลยเธอวีนาสวยทุกวันเธอไปเฮารูปวันที่เขาไม่สวยแบบเดียวมันจะสวยทุกวันสวยอะไม่อยากชมตัวเองในสิบวันวีนาสวยไปแปดวันเก้าวันแล้ววะจริงๆตั้งแต่วันเข้ากองชุดแดงวัน after party ชุดสีโอรสวันชุดอ่ามิลินสีขาววันไปกินข้าวกับบอสสีดำวันไปงานนั้นชุดปลาหมึกสีขาวสวยทุกวันเลย elegant มากๆเลย จริงป่ะอืมแล้วเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะคิดแยะต่างชาติภาษาใช่ชูน้ำก็เมื่อวานเดินชูน้ำเธอกลมกล่อมมากกลมกล่อมมากถูกป่ะ มีคนไม่ไปเขียนเลยว่า จะเปลี่ยนทีม ขอกรุณาด้วยค่ะเอาชุดห้าชุดที่ทีมเก่าซื้อมาค่ะเอาไปใช้ทีมเก่าทำมาคืนไปเลยนะคะเอาตังค์มาคืนด้วยค่ะทีมเราจ่ายตังค์นะคะแล้วใช้ไม่ได้สักชุด อะไรเงี้ย ใช้ไม่ได้สักชุดเอาใช้ได้ชุดหนึ่งใช้ได้ชุดหนึ่งใช้ได้ชุดหนึ่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์เที่ยวบินที่
ใช้ได้ชุดหนึ่ง
วี แซด สามศูนย์เก้าค่ะเที่ยวบินที่
น้อยไหมคะเพชรวันนี้ไม่หมดไม่น้อยเลย
วี แซด สามศูนย์เก้าซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพอีกสักครู่เราจะทำการเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งที่ระบุบนบัตรโดยสาร
ไม่น้อยเลย หนูใจเย็นแล้วมาฟังพี่เอง โจ เธอรู้สึกยังไงบ้างอะตอนที่ประกาศมาแล้ววีนาเข้ารอบ
สำหรับผู้โดยสารชั้นสกายวอล์กวี ไอ พีวี ไอ พี กรุณาแสดงตัวกับพนักงานสำหรับการขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรก
คนเดียวแล้ว แล้วตัวเต็งหายเลยอะฉันตกใจฉันแบบ
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารเตรียมตัวขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลขแปดค่ะ
อ๋อ หายหมดเลยมีเดียวคนเดียว
สำหรับผู้โดยสารที่มีบัตรที่นั่งในโซน
ตัวเต็งหายหมดเลยอะ
B โซน D และโซน
เธอ
A จะทำการเรียกขึ้นเครื่องตามลำดับถัดไป
ฉันแบบ ฉันแบบ โอ้ตกใจมากเลยอะว่าแบบ
และเพื่อความสะดวกในการเรียกขึ้นเครื่องผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียนค่ะ
การตัดสินมันแบบเอาที่การแบบเอาที่ speed จริงๆอะเธอเอาที่ speed เลยป่ะ แต่ลูกสาวเรา speed ดีไง ตอนนั้นฉันกำลังจะเดินออกมาใช่ป่ะ
สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง โดยสวัสดิภาพช่วงเวลาที่ดีกับเราขอบคุณค่ะ
ฉันอะ ไม่พูดเรื่องคะแนนเท่ากันแล้วค่ะบล็อกแล้วนะคะใคร ที่มาพูดอะไรแบบนี้
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Flight V S Air this is boarding announcement for Thai United Air Flight V Z three zero nine
เดี๋ยวจะบล็อกแล้วนะ คะใครพูดอะไรลบๆบล็อกนะคะไลฟ์สดนี้ เป็นไลฟ์สดพลัง บวกค่ะ จบ
V Z three zero nine bound for Suvarnabhumi Airport, Bangkok.
ฉันก็ ตกใจแบบ เฮ้ย แบงค์ลูกสาว เราเข้าอ่ะ
Will start boarding in a few minutes.
แล้วฉันก็เดินออกมาเว้ย
For skyboard C B V I P passenger, please identify yourself for pre-boarding at gate number eight.
แล้วทีมเก่าที่ชื่อปอปอเขานั่งอยู่ ข้างฉันฉันก็เดินทำหน้าอย่างเงี้ย
For passenger holding boarding pass on C, B, and A will indicate on your boarding pass.
ฉันก็บอกว่า แบงค์วัน นี้ขอเชิญ ลูกสาวเข้าห้า
Will board to make up in the following announcement.
ซึ่งฉันจบแล้วสมการลูกเขาเข้าห้า
And for passenger who have successfully enrolled the biometric facial data
ฉันจบแล้วฉันมี ความสุข แล้วการที่ลูกสาวเข้า ห้า ฉันไม่ได้มองหนึ่งสองสาม สี่ห้าเลยฉันไม่ได้แบบ
are kindly proceed to boarding
ฉันจะต้องได้มงเลยนะฉันจบแล้ว
at biometric lane.
เพราะว่าลูกสาวทำ ฉันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนนั้นเอาจริงๆเพราะฉันรู้สึกว่า
We wish all of you have pleasant flight. Thank you and enjoy flight.
เออมงขวัญใจเอาตรงๆนะสำหรับฉันฉันรู้สึกว่า บางทีคนอื่นเขาทำดีแบบไม่รู้อ่ะฉันก็รู้สึกแบบ ฉันก็ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นนะว่าแบบเราต้องได้มงขวัญใจฉันก็รู้สึกว่ามัน มันก็มีปัจจัยที่คนอื่นเขาก็ทำดีให้คนอื่นเขาบ้างก็ได้เราก็ได้รางวัลเยอะแล้วอ่ะแล้วลูกสาวเราก็ตอบดีมากจริงๆตอนรอบสองเข้าห้าตอนนั้นฉันสุดแล้วเธอฉันก็จบฉันก็เดินออกมาด้วยหน้าแบบนี้ แล้วก็ผ่านทีมเก่า เขานั่งตรงนี้ฉันก็ทำหน้าอย่างเงี้ย ตลกปะ เออฉันดีใจแต่น้องเข้าห้าแล้วฉันก็เลยไม่ได้ติดนะ เออไม่ได้ติดนะ นะ บอสชมแล้วจบมาจบมา โอ้ยอย่าพูดถึงคนอื่นในไลฟ์พีเอสนะอย่าพูดถึงคนอื่นแบบเราไม่ว่าคนอื่นนะเราแค่พูดว่าเราเข้าห้าแล้วคนอื่นไม่ได้เข้าไม่เป็นไรเงี้ย นะไม่พูดคำนี้นะไม่พูดคำว่าแบบเราผิดหวังกับจุดจุดจุดฉันเนี่ยตอนนั้นน่ะ ใช่ แล้วตอนนั้นน่ะเราเข้าห้าไปอ่ะฉันเหมือนตอนที่ใบวีน่ะได้เข้าห้าแทนยูเวอร์เฟิร์นกับว่าปางอ่ะฉันไม่ได้หวังรองหนึ่งแล้วฉันรู้สึกดีใจสุดแล้วเพราะว่าตอนนั้นชนะยูเวอร์เฟิร์นซึ่งสวยมากและชนะมาปางซึ่งแบบเต็งมากเธอฉันจบแล้วอ่ะเหมือนวีนาเอาตรงๆวีนาชนะตัวเต็งหลายคนเนาะเพชรจบแล้ว แล้วตัวเต็งหลายคนก็เก่งมากด้วยสวยมากด้วยฉันรู้สึกว่า จบแล้วเข้าห้าพอจบแล้วฉันรู้สึกว่านั่นคือฟินสำหรับฉันแล้วอะฉันไม่ได้มองว่าแบบ เออเราต้องไม่ไม่ใช่ว่าไม่หวังมงนะแต่ไม่แบบบางทีฉันชื่นชมกับสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขอ่ะอืมบางที จริงๆต้องปรับ attitude นะพี่บอกว่าใครเข้ามาไลฟ์สดพี่ถ้าจะดราม่าไม่ต้องเข้ามาหรอกพี่ขี้เกียจ แต่พี่รู้สึกว่าพี่ชื่นชมกับสิ่งที่มีความสุขอะไรเงี้ยถ้าสมมติวันนี้พี่แพ้ สมมติวีนาไม่เข้าห้าพี่ก็จะไม่ว่าวีนา นะพี่ก็จะไม่ว่าวีนา พี่ก็จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรลูกคนเรามันผิดพลาดกันได้แล้วก็ถ้าวีนาไม่เข้าห้านะเดี๋ยวเราทำกันใหม่เรามาฝึกกันใหม่ดีไหมเรามีช่วงว่างไหมวีนาอาจจะงี้งั้นงี้พี่ก็จะไม่มีทางว่าเขาถ้าเขาไม่เข้าห้า ถ้าเขาไม่เข้าห้า แต่วันนี้เขาเข้าห้าแล้วเขาตอบคำถามรอบสิบสองเก่งมากรอบห้าเก่งมากจบแล้วว่า ใช่ได้เงินรางวัลไปต้องแสนกว่าบาท นะ ถูกไหมเธอวันนี้ทีมอื่นนะเอาเธอฟังนะ ทีมอื่นนะเอาตรงๆนะเขาได้รางวัลน้อยกว่าเรา ต้องยอมรับว่าชุดเราสวยทุกรอบ จริงไหม ชุดเราสวยทุกรอบ เขาได้รางวัลน้อยกว่าเราเขาไม่เข้าห้า แล้วทำไมเราจะต้องมานั่งเสียใจด้วยที่เราไม่ได้ที่หนึ่ง งงไหม งงไหม ถูกไหมเราไม่ต้องเสียใจเลยสิ ราตรีสวยเกาะอกแบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอะเธอ ไม่ต้องห่วง เงินรางวัลก็คุ้มแล้ววีนามยืมสองร้อยนะซื้อมาม่า ยังไม่คือพี่อะ Dancing Queen เจอ๋อเจคิดถึงนะเห็นเจไปพิมพ์เชียร์น้องตลอดเลยขอบคุณเจมากๆนะ มีกระแสเรื่องการพูดเรื่องซับซ้อนแต่ไม่อยากให้ทีมต่อยนะครับให้คำตอบอย่างที่เขาคิดว่าวีนาเก่ง ถ้าถ้าคิดว่าวีนาตอบคำถามไม่ดีแล้วคนที่เขาตุ๊บไปก่อนเราอะเขาจะตอบดีป่ะ เขาตุ๊บตั้งแต่ speech ที่ไม่มีคำถามมาเธอหัวข้อ speech รู้เท่ากันอะอืมนั่นบอกว่าเราต้องชื่นชมลูกเราแล้วพอแล้ว เธออย่าไปวือตามที่คนแบบอย่าให้มันเล่นเกมเก่าๆเนาะจบอย่างเงี้ยอืมพอแล้ว อ่าอ่านก่อนเนาะ ถูกไหม ลูกสาวสวยมากไปดูสัมภาษณ์บีบีเพชรอยู่สนามบินแล้วเพชรเตรียมตัวกลับแล้ว ขึ้นเครื่องตอนเที่ยงคืนเจ เครื่องออกเที่ยงคืนดึกมาถึงบ้านตีหนึ่งนอนตีสอง คุณบอกว่าบางที เออใช่อุ้ย เราต้องพูดดังๆเราต้องพูดดังๆเด็กมันจะงอมไปบอกให้เขาหยุดดิเพชรกุลาวิเคราะห์ดีมาก เอาเป็นว่าวันนี้ เราไปถึงรองหนึ่งชนะเจ็ดสิบห้าจังหวัดจบค่ะย้ำคำนี้ประมาณพันร้อยรอบแล้วเรารอมงใหญ่ สอบกลางภาคเราได้ที่สองแต่สอบปลายภาคเราจะได้ที่หนึ่งโอเคไหม สอบกลางภาคลูกเราได้ที่สองแต่สอบปลายภาคลูกเราจะได้ที่หนึ่งจบเนาะ ถูกไหมเออแค่นั้นเองเดี๋ยวไปแบบอย่าไปรู้สึกอะไรมากมายเนาะภูมิใจในลูกสาวเดี๋ยวแม่ชี้ไรยังเนี่ยแม่ชี้ไรยัง บอสบอกตอบดีแล้วน้องตอบมองถึงภาพรวมเศรษฐกิจในจังหวัดเลิศ นายกเศรษฐานายกอิงแชร์เรื่องคำตอบวีนาจริงเหรอ จริงเหรอเธอ แชร์เลยเหรออุ้ยไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ นะวีนามาแบบที่จำคนเก่าไม่ได้เลย โอ้โหเธอ อะไรที่เป็นไวรัลเนี่ยบอสชอบ <laughs> เราเป็นไวรัลคำตอบเป็นไวรัลค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ เธอ แทนที่จะมองอ่ะพอแล้วจบแล้ว
โปรดทราบ เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายและสุขภาพของส่วนรวม
ไวรัลดึก final
โปรดงดสูบบุหรี่ภายในอาคาร
วีนาขยับตัวอะไร
ขอบคุณค่ะ Attention please.
เป็นไวรัลตลอดเลย เอาหน้า ไปเอามงใหญ่
To comply with the law and for public health,
กันจริงป่ะ ดูเราได้กระแสอย่า คิดมาก
please refrain from smoking in the terminal.
ทุกพื้นที่มีแต่วีนา
Thank you. 请注意，为遵守法律和公共健康，
แม่อยากให้พื้นที่มีแต่พีเอสจังเลย <laughs> พูดเล่นอย่าเลยไม่หวังเป็นประเด็นข่าวในโลกในโลกโซเชียลคนอื่นตอบไม่ได้
请不要在航站楼内吸烟。谢谢。Внимание!
รอบสุดท้ายท้องมา
Для соблюдения закона и общественного здоровья,
เอาอีกว่าคนอื่นได้ไงไม่เอาอย่าไปว่าคนถ้าถามด้วยคำถามทำไมเรา
пожалуйста,
แพ้ครับพีเอสได้มุงของพีเอส
воздержитесь от курения в терминале.
อืมพี่ไม่ได้คิดแล้วอะพี่ว่าพี่จบแล้วอะอืมพี่จบแล้วพี่รู้สึกว่า มันเกินคาดแล้วอะ มันเกินคาดแล้วพี่จะมานั่งคิดว่าทำไมคะแนนเท่ากันทำไมเราต้องแพ้รอบสองคนทำไมเราไม่ได้ที่หนึ่งไม่คิดอะไม่ได้คิดจริง
โปรดทราบ เพื่อรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยาน
ๆชุดพี่ทีมสีข้างบนเป็น rose gold ข้างล่างเป็นสีแบบ
กรุณาเก็บกระเป๋า และสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน
สีสดๆเนาะ
มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้
บ้านพี่อย่างกระทรวงอย่างตั้งแต่แกนยันมาสเตอร์
หากสิ่งของของท่านหาย
บ้านพี่ดีสามคนชวนกระแส
โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์บริการติดตามสัมภาระขอบคุณ
เนาะอะไรเงี้ย เธอถ้าเราได้ที่หนึ่งอ่ะไม่มีใคร เล่นกับเราแล้วล่ะ
Attention please. For security reason, please do not leave your belongings unattended, otherwise they will be removed by the Airports of Thailand Public Company Limited.
อ่ะมาอีกแล้วเนี่ยอยาก ให้ลูกสาวมีมาอีกแล้ว
In case of loses, please contact baggage service counter. Thank you.
请注意，为您和机场的安全，请保管好您的包和其他物品，否则保安人员将把它们保留。
ชมพูสดแน่ๆ แบ่งๆกันบ้างรางวัล อดฟังเสียงแม่พี่ชี่กรีดมงเลยวันนี้
如果您的物品丢失，请联系行李服务柜台。
เพชรกลับเร็วมาเร็วอะไรฉันมาก่อนแม่ชี่กับแม่ฟีนจ้ะ
谢谢。
Внимание!
ฉันมาจากสิบเอ็ดแม่ชี่มาสิบสองแม่ฟีนมาสิบ
В целях безопасности,
สามฉันเลยกลับก่อนหนึ่ง
пожалуйста, не оставляйте свои вещи без присмотра, иначе сотрудники службы безопасности имеют право забрать.
วัน ผัดกันค่ะบอสชมวีนาว่าตอบดี จบไหมบอสชมแล้วจบ ไหมอะเธอ จบไหมอะ
В случае потери необходимо обратиться в багажную службу.
เธอจบไหม เธอต้องให้ใครชมอีกนอกจากบอสชม คนที่เลือกคนมงอยู่ตรงนี้อะจบไหมแล้วเราจะวือไหมอะแต่ถ้าบอสบอกว่าวีนาตอบพลาดมากเลยไม่ดีเนี่ยเราค่อยมาเก็บมาคิดกันเนาะ
Спасибо.
คนที่ให้มีส่วนในการให้คะแนนเขาบอกตอบดีแล้วจบปะ จบไหม บอสตอบว่าตอบสากลมากจบ ไม่ต้องวือแต่ถ้าบอสบอกว่าคำตอบวีนายังขาดประเด็นนี้นะแล้วก็ตอบยังไม่ครบเป็นคำตอบเนี้ยโอเคตอนนั้นเราวือนี่บอสบอกตอบดีมากสากล
สวัสดีค่ะประกาศจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่
แล้ววือทำไม วือทำไม
วี แซดสามศูนย์เก้าค่ะเที่ยวบินที่วี
ถูกป่ะเลิกวือค่ะ
แซดสามศูนย์เก้า ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซน
วีนาตอบสองว่าเป็นลูกเอฟ
C ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขแปดค่ะ
ถ้าเดินฉันตอนนั้น
ประตูทางออกหมายเลขแปดสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเราขอบคุณค่ะ
ตอนที่ลูกเข้าห้างเว้ย ลูกเข้าห้างเสร็จฉันก็บอกแบงค์ขอเชิญฉันหนึ่ง
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
แล้วก็เดินผ่านไปอย่างเงี้ย
ในสนามบินของไทยเวียดเจ็ตแอร์ Flight วีแซด
อะไรนะเขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วไปแล้วนะ
สามศูนย์เก้า
ไปแล้วนะทุกคน
วี แซด สามศูนย์เก้า bound for Suvarnabhumi Airport Bangkok. We would like to invite passengers.